ข้าวโพดอ่อน นี่เห็นไหมเยอะนะ เยอะไหม แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกไทยอ่อนนะคะ พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อน เราก็ตัดครึ่งก็ได้ค่ะ ถ้ามันยาวไปนะคะ แต่ถ้าทำร้านอาหารนะ บางทีเขาก็ไม่ตัดหรอก เขาจะดูสวยงามเพราะยาวๆ ยาวๆ ถ้าไหนมันดำเราก็ตัดทิ้งไปได้นะคะ เอาลงไปผัดเลยนะคะ หอมเลยค่ะ เหมือนผัดฉ่าอย่างเงี้ยแหละ คล้ายๆกัน ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ เดี๋ยวรอผัดอันนี้ให้สุกแป๊บหนึ่งนะคะ ใบมะกรูด ใบมะกรูด ใบมะกรูดเราก็ใบใหญ่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณคุณย่านะคะ <laughs> ลืมอ่านอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ น้องหยายังอยู่ <laughs> คุณย่าบุรัน เอเค เผ่ามะกองนะคะ แมวยิ้ม โอ้ย คอมเมนต์เพียบเลย อันนี้ในกระทะก็จะต้องรีบทำ ขอบคุณนะคะ ทักทายกันก่อนนะคะ ทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล คนภาษาอังกฤษนะคะ ทักทาย ทักทาย Thank you so much Hello my friend Thank you thank you I love you นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราผัดอันนี้ให้สุกก่อนนะคะ อันนี้ใบมะกรูดนะคะ เราก็ฉีก เดี๋ยวเราจะใส่ไปพร้อมปลาเลยนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็พริก พริกแดง เหลืองแดงนะคะ ที่เราหั่นไว้ขอบคุณหลายๆนะคะ Thank you so much I love you ขอชิมอีกรอบหนึ่ง <laughs> Hello hello my friend อืม อร่อย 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 เค็มไหมน้ออืม อร่อยอ่ะ เค็มแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มมากไป นี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอาปลาลงไปผัดนะคะ ใส่ปลาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะปลา นี่ ใส่ลงไปเลย หนึ่งจานนะคะ แล้วก็โคเรโคเรนะคะ ต้องยืนนะคะ ต้องยืน อืม นี่เห็นไหมน้ำมันน้อยไปเลย น้ำไม่มีเลย เราก็เอาคลุกเคล้าโคเรโคเรนะคะ ให้มัน ให้มันทั่วตัวปลานะคะ ให้มันทั่วชิ้นปลา อืม น่ากิน น่ากิน อืม โอ้ย น่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว โรยด้วยใบโหระพาสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ขออนุญาตปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลย